Yeah. เฉลยข้อสอบเด็ดกฎหมายการศึกษาและการบริหารสถานศึกษา วันมาตรา 4 รัฐธรรมนูญศึกษา โดยกล่าวถึงสิทธิของประชาชนด้านการศึกษา ต้องได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างมีคุณภาพไม่น้อยกว่า 4 ปี โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย สอง มากล่าวถึงเว้นรัฐธรรมนูญนายศึกษา บอกกล่าวถึงหน้าที่ของปวงชนชาวไทย ในการรักษาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และปฏิบัติตามกฎหมาย 3 พ.ร.บ. การศึกษาแห่งชาตินายสิกสมเมินหลักการสำคัญการมุ่งการพัฒนาคนอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต และให้ทุกคนมีสิทธิทางการศึกษาอย่างเท่าเทียม มาตรา 6 พ.ร.บ. การศึกษาสายแสงศึกษา เบอร์เน้นการจัดการศึกษาต้องยึดหลักการเรียนรู้ตลอดชีวิต และให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วม มาตรา ศึกษาบอกการจัดการศึกษาต้องยึดหลักว่าผู้เรียนมีความสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้ และถือว่าผู้เรียนเป็นสำคัญ 6 ว่ากล่าวถึงเนื้อหาและกระบวนการจัดการศึกษาทั้งความรู้ คุณธรรม ทักษะชีวิตและการอยู่ร่วม
ทฤษฎีธรรมาภิบาล ตัวหลักสำคัญโลกนิติธรรม คุณธรรม โปร่งใส มีส่วนร่วม รับผิดชอบ คุ้มค่า จัดที่บริหารแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ เพื่อมุ่งผลลัพธ์ของงานและประสิทธิภาพในการใช้ทรัพยากร สายวงจร PDCA P วางแผน D ตัวปฏิบัติ C เช็คตรวจสอบ A อีกปรับปรุง สายพุ่งภาวะผู้นำทางวิชาการ P คือความสามารถของผู้บริหารในการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนและครูอย่างต่อเนื่อง สายผู้นำแบบ transformational leadership ปอเด่นที่สร้างแรงบันดาลใจ วิสัยทัศน์ช่วยพัฒนาและเปลี่ยนแปลงเชิงสายที่เป็นผู้นำแบบ transactional leadership ต่อมุ่งแลกเปลี่ยนผลตอบแทนกับผลงานเช่นรางวัล ปอสายที่เป็นผู้นำเชิงสถานการณ์ เปปรับปรุงกับการนำตามสถานการณ์และความพร้อมของผู้ตาม หลักสำคัญของผู้นำทางวิชาการที่ดี แต่มีวิสัยทัศน์ความรู้วิชาการเป็นแบบอย่างและส่งเสริมการเรียนรู้ของครู สายการสร้างแรงบันดาลใจของผู้บริหาร ได้ทำโดยให้กำลังใจยกย่องผลงาน เปิดโอกาสพัฒนาและสร้างบรรยากาศการทำงานเชิงบวก